ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดลำพูนผลการดำเนินงานที่ผ่านมามีอะไรบ้างตามมาดูกันเลยครับผลการเบิกจ่ายณวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 11,941,620 บาท 23 สตางค์คิดเป็น 67.86% ผอ.สสค.ลำพูนร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะความรู้กิจกรรมโรงเรียนครอบครัวเตรียมความพร้อมครอบครัวที่มีผู้สูงอายุและร่วมต้อนรับท่านอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนื่องในโอกาสเป็นประธานในพิธีปิดกิจกรรมณห้องประชุมน้ำเงินโรงแรมน้ำทองน่านตำบลดู่ใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านสสค.ลำพูนดำเนินการจัดกิจกรรมคนเก่งมุ่งสู่ความเป็นเลิศด้านอาชีพมีกิจกรรมการแข่งขันประเภทคนเก่งและการแข่งขันประเภทกลุ่มและนำทักษะความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมอาชีพไปพัฒนาต่อยอดในการประกอบอาชีพสร้างงานสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัวและชุมชนได้อย่างยั่งยืนสสค.ลำพูนดำเนินการจัดโครงการ Safe Zone save ใจกับเพื่อนครอบครัวภายใต้กิจกรรมโรงเรียนครอบครัวพื้นที่เรียนรู้สำหรับสมาชิกและครอบครัวทุกช่วงวัยระยะที่ 2 ครั้งที่ 2 กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อการพัฒนากลไกทีมสหวิชาชีพในการทำงานเชิงพื้นที่ตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สสค.ลำพูนรับรายงานตัวจัดปฐมนิเทศผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตรระยะสั้นภายในสถาบันหลักสูตรการเย็บกระเป๋าสมัยนิยมหลักสูตร Basic Barista Course รุ่นที่ 2 และหลักสูตรสไดตัดผมหญิงสสค.ลำพูนนำผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพหลักสูตร Basic Barista Course รุ่นที่ 2 ศึกษาดูงานธุรกิจร้านกาแฟแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศึกษากระบวนการทำงานของธุรกิจและสร้างแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพและร่วมรับฟังการบรรยายเกี่ยวกับสถานการณ์ของผลิตภัณฑ์นมและแนวโน้มการผลิตจำหน่ายราคาต้นทุนวัตถุดิบเพื่อประกอบธุรกิจร้านกาแฟและเครื่องดื่มจากผู้บริหารบริษัทเชียงใหม่เฟรชมิลค์ผอ.สสค.ลำพูนเปิดกิจกรรมฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นในชุมชนหลักสูตรการปักผ้าลายอัตลักษณ์ระยะสั้น 10 วันพร้อมจัดพิธีมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมอาชีพในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนสสค.ลำพูนลงพื้นที่ประชาคมชี้แจงรายละเอียดของกิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัวในเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดตากและจังหวัดเชียงใหม่ผอ.สสค.ลำพูนพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามผลกลุ่มอาชีพงานจักสานบ้านเกาะตาเถียนภายใต้กิจกรรมสร้างชีวิตใหม่ให้แก่สตรีและครอบครัวได้แนะนำแนวทางในการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ในเขตพื้นที่จังหวัดตากสสค.ลำพูนลงพื้นที่ติดตามผลและสรุปบทเรียนกิจกรรมสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนสสค.ลำพูนลงพื้นที่ดำเนินการกิจกรรมสนับสนุนการรวมกลุ่มประกอบอาชีพในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอนสสค.ลำพูนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณาให้ความช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาทางสังคมจังหวัดลำพูนครั้งที่ 5 2568 นำเสนอพิจารณาช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบปัญหาทางสังคมเงินอุดหนุนสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน 55 รายรายละ 3,000 บาทรวมเป็นเงิน 165,000 บาท ณ ห้องประชุมบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดลำพูน ผอ.สสค.ลำพูนเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือ MOC ว่าด้วยการพัฒนาระบบสวัสดิการสังคม และการส่งเสริมศักยภาพกลุ่มชาติพันธุ์จากฐานทรัพยากรของชุมชนบนพื้นที่สูงณโรงแรมคุ้มภูคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ผอ.สสค.ลำพูน พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานโครงการอบรมและศึกษาดูงานเพิ่มศักยภาพกลุ่มสตรีตำบลบ้านแหลงอำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ลาไปด้วยแผนการดำเนินงานเดือนมิถุนายน 2568 แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ